สวัสดีครับ เช้านี้เราก็มา รดน้ำต้นชาเขียวของเรานะครับ ต้นกระท่อมนี่แหละนะครับ พืชสวนครัวรั้วกินได้นะครับ อันนี้มันเป็น เถาหยังนะ เครือตดหมาบ่น้อ เครือตดหมามันสิเหม็นๆครับ มันขึ้นคลุมต้น กระท่อมนะครับของเราต้นพลังใบ แม่นน่าสิแม่นอยู่ครับ ดมเบิ่ง ขยี้แล้วดมเบิ่งเหม็นครับ น่าสิเป็นเครือตดหมาเนาะ ภาษาอีสานเอิ้น ต้องเอาออกครับ เข้ามา คลุมต้นอันนี้ของเรา พืชสวนครัวรั้วกินได้เนาะ อันนี้มันกินบ่ได้ครับ ต้องเอาออกเถานี้ งามครับ คลุมต้นอันนี้ของเราครับ เฮ็ดให้การเจริญเติบโต เป็นไปได้บ่ดีปานใดนะครับ บ่ได้รับแสงแดด ต้องเอาออกครับ พืชที่ เราบ่จำเป็นเนาะ ต้องเอาออก นะครับเฮ็ด ต้นชาเขียวของเราได้รับ แสงแดดเต็มที่ เอาออกให้เพิ่นแหน่ อ๋อใบหล่น โอ้ใบหล่นสองสามใบ แต่เสียดาย ออกแล้วครับ โล่งขึ้นให้เพิ่นได้รับแสงแดดเต็มที่ เสียดาย เก็บไปยำเล่นนะครับเนาะ ของว่าง อ่ะลองใส่เกี่ยวครับ เดี๋ยวมันก็เตื้อยมาอีก งามครับ เอ้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นเสี้ยนทองเราก่อนครับ มื้อนั้นหน่วยสุก แล้วนะครับ ว่าสิเก็บไปกินนะครับ แต่ว่ามันสุกยังบ่ทันแรงก็เลย เอาไว้ก่อน เบิ่งยังบ่ มันหายแล้วบ่ อ้าวหายเรียบร้อยครับ อาทิตย์ก่อนที่เรามาเบิ่งครับหน่วยสุกอยู่แถวนี้ครับ ตอนนี้หายแล้ว สงสัยมีมือดีมาเก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่าถาม พี่น้องในบ้านแล้วเพิ่นว่าบ่ได้มาเก็บแสดงว่า ถูกปีนรั้วครับหายเรียบร้อย <laughs> หน่วยสุกหน่วยใหญ่เฮา แต่ว่าก็ยังมีหน่วยอื่นครับที่กำลัง โตต่อไปอยู่นะครับนี่ เสียนท้อ ต้องหาแนวมาห่อบ่จั่งสิบ่หาย มันอยู่ติดถนนครับ เขาอาจจะเห็น หน่วยงามๆมันหน่วยอิหยังในหมู่บ้านมันบ่มีเนาะ เบิดบ้านเบิดตำบลก็สิมีต้นนี้ต้นเดียวนะครับที่ มีคนนำมาปลูกแล้วปลูกแล้วก็ใหญ่เป็นหน่วยนะครับ มีหลายหน่วยครับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่บนด้านบนครับ เสียนท้อเนาะมีประโยชน์หลายคือกันครับ รสชาติอร่อยครับ รสชาติน่าสิ คล้ายๆอะโวคาโดครับ นี่ครับ ผลสีเขียว ผลใหญ่ แต่อีกบ่นานก็สุกนะครับสิได้ชิม หน่วยแรกหายครับ รอชิมหน่วย <laughs> ต่อไป มีมือดีมาเก็บสงสัยนะครับอันนี้รุ่นเล็กก็มีครับมีหลายรุ่นเนาะ รุ่นกำลังเป็นดอกกำลังน้อยๆก็มี ต้นเสี้ยนทองเฮานะครับ อ่ามีหน่วยด้านบนนะครับหน่วยน้อยแต่ว่าออกสีเหลืองๆนะ มันเหี่ยวบ่ นะครับ หน่วยนั้น เหลืองแล้วคือสีสุกแต่ว่าหน่วยเพิ่นยังน้อยอยู่ ถ้าเบิ่งทางพี่ข้างๆ นี่ครับ โอ้ หน่วยใหญ่หลายหน่วยนะครับนับเบิ่ง รุ่นใหญ่นี่ประมาณเกือบสิบหน่วยได้แล้วครับ แต่ว่ารุ่นน้อยกำลังเป็นดอกกำลัง โตซ้ำ นิ้วโป้นี่ก็ หลายหน่วยอยู่ครับ หลายปุ่มหลายพวงอยู่นะพวงนี่ดกสี่หน่วยนะครับ รุ่นเท่านิ้วโป้ก็มีเนาะ มีหลายรุ่นนะครับ เสี้ยนทองเฮา เดี๋ยวเพิ่นใหญ่สุกนะครับเดี๋ยวสิชิมเบิ่งนะครับสิ เว้าสู่ฟังว่ารสชาติเป็นแนวใดนะครับ เขาปลูกอยู่ทางภาคอีสานนะครับทาง
อันพันยังล่ะครับ
ศรีสะเกษนะครับ อันนี้เสี้ยนท้อครับ ได้มา เดี๋ยวพันธุ์มาจากทางเหนือปลูก
ของข่อยไม้หักมาหันว่าจะตัวลงหมดน้ำลงไม้
บ่ บ่
เหลืองเต็มต้นนู่น
ต้นหยังแนวนี้บ่
บ่น้ำลงไม้
อ๋อน้ำมะม่วงน้ำหน่อไม้มันสุกบ่
เออสูงยังหมดแล้วหนู
อ๋อ
บอกอ้าวไปหมดกับว่าไปหมดมันก็สูงมันก็โลนมันโลนมันเน่าเนี่ยบัด
บ่ บ่ห่วยมันแซ่บตัวล่ะ
อืม อืม
บ่เก็บมาขายแหน่
ลูกไม้หักมาหันยังวะ
บ่
แล้วสิต่อยมาหัน
โอ้น้ำดอกไม้ครับน้าเพิ่นว่า ต้นมันใหญ่มันหักนะครับ
โอ้พันยังก่อนเนี่ยมองหน่วยนั่น
สุก อันนี้ครับบักเสียนทอดนี่แหละครับนี่
นี่บอกเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยขายม่วงเนี่ยเนาะ
ทางบ้านทางม้วนมีปลูกเนาะ นี่ต้นแรกผมว่าต้นแรกของ
โอ้
โนนคูน
อ้าวม่วงนวลเนี่ยกับพี่วะ
อ่ามีหน่วยครับ
โอ้ยนั่นนี่อันเนี้ย
รสชาติไข่อะโวคาโดเขาว่ามันแซ่บอยู่เดี๋ยวสิเลยชิมเบิ่ง
โอ้
หน่วยหนึ่งมันหายว่าสิมาชิมเบิ่งก่อนนั่นล่ะรสชาติ
มา
นี่อยู่นี่มันบ่เห็น
มา
<laughs> รอหน่วยต่อไปสุก
นี่ตัวเด่น
แม่นครับ
ตัวเหลือง
มันยังบ่สุก ถ้าสุกมันจะเป็นสีเหลืองครับ
โอ้ใบใบใบยังแปลกอะเนาะ
แม่นครับ ถ้าสุกหน่วยมันจะเป็นสีเหลือง
โอ้ใบก็คือต้นมันอีดีต้น
มีหลายรุ่นหลายหน่วยครับ
ต้นนี้
หน้าข้างบ้านเพิ่นมาชมนำ
อืม
นะครับเพิ่นบ่เคยเห็นคือกันเนาะ
ต้นนี้เนี่ยมันเคยมีหน่วยนั่นนี่
เขาเห็นเขาก็แปลกคือกันเพราะทางบ้านบ่ค่อยมีนะครับ กำลังมีต้นแรกนะครับเดี๋ยวปลูกนี่เป็นหน่วย
ว่านี่หน่วยมันหน่วยน้อยบัดมันหน่วยน้อย
นี่แหละครับหน่วยเขียวๆใหญ่ๆนี่แหละเห็นบ่
ว่า
แม่น
โอ้เป็นหน่อยไม่ได้สิกัน
เออนั่นหน่วยน้อยมันอันนี้รุ่นใหญ่แล้ว เนี่ยอันนี้หน่วยนี่รุ่นใหญ่ เดี๋ยว มันสุกมันจะเป็นสีเหลืองครับหน่วยมันสีเหลืองทั้งหน่วยเลย
บ่หน่วยนี่คือไอ้
ครับ
งงเลยครับครับผมผมม่วงนี่
เนื้อข้างในมันสิ ปาดออกมันสีเหลืองๆนะครับ
โอ้แต่คนบ่ฮู้บ่ฮู้นึกว่าเป็นบ่ม่วงนี่
บ่บ่แม่นมะม่วงนะครับนี่ต้นเสี้ยนท่อ
ฮะ บ่
แม่นเสี้ยนท่อ
โอ้ว่าแต่
เขาเอิ้นเสี้ยนท่อบ่แม่นมะม่วง
ผมเรียกว่าแต่บ่ม่วงเห็นนี่
บ่แม่นครับ <laughs> เสี้ยนท่อเสี้ยนท่อ
บ่ม่วงกันโอ้โอ้ พี่ไม่ได้เต็มอยู่นี่
อ่าเดี๋ยวมันสุกยังมาชิมเบิ่งครับว่า รสชาติเป็นแนวใด
บ่ได้เข้าใจว่ามันม่วงเอง
ถ้าว่ามันมันแซ่บแล้วก็มีประโยชน์หลาย รสชาติน่ะคล้ายๆอะโวคาโดมั้งครับ
ผมขอโทษ
คล้ายๆกัน เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้า ถ้ามาชิมให้มันสุกก่อนหน่วยเหลืองๆรดน้ำมามาหดน้ำมัน <laughs> แม่นครับหน่วย
ตัวมันใหญ่มันคือม่วงเนาะ
<laughs> คล้ายๆอ่านะครับ
ม่วงเลย
หน้าข้างบ้านเพิ่นก็บ่เคยเห็นกันครับต้นแนวนี้ในหมู่บ้าน เพิ่นก็มาชมนำเพิ่นนึกว่าบักม่วงครับ <laughs> อันนี้เป็นต้นเสี้ยนท่อเนาะ เดี๋ยว พอมันสุกนะครับเดี๋ยวสิให้ชิมนำเสียหน้าเพิ่นชิมนำ เชื่อ